ครับบรรยากาศตอนแรงหาโมงแรงนะครับ พื้นที่เขานะครับ แปลงหญ้าแพงโกลากับเลี้ยงงัวนะครับ มาอีกแล้วประจำครับแมคโครครับ โอ้นะครับ ของเขา อยู่ในช่วงสร้างอย่างเดียวนะครับ นี่ช่วงลงทุน โอ้ลงทุนอย่างเดียว <laughs> ผู้สนับสนุนเนี่ยเริ่มซ้ายหัวแล้วครับสนับสนุนทุนเนี่ยลงทุนอย่างเดียวเลยครับ นะครับ เริ่มออกมาแล้วครับ พอดีสีเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาพอหาโมงเรียบร้อยแล้ว เจ้าเก่าเจ้าเดิมที่เคยมาเฮ็ดให้เฮานะครับ ผมมาเสือลูกชายเราอายุสี่ขวบครับเป็นเราได้ครับเนี่ย ผมเคยถ่ายลงแล้วแต่ว่าผมผมเคยถ่ายแต่บ่ได้เอาคลิปลงครับลูกชายเราครับมาจกสั่งให้ผม นะครับแปลงหญ้าเขา เพิ่นแคนเซิลไปสองเจ้าแต่ว่าได้เพิ่มมาใหม่อีกสองเจ้านะครับเดี๋ยววัน เสาร์เพิ่นสิมาเอา ก็เลยรอครับรอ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 วันเสาร์ บ่มาเอาก็ตัดให้งัวครับของผม นี่นะครับแปลงนี้บ่ทันให้น้ำนะครับ ที่ตัดออกไปเนี่ยที่จริงต้องให้น้ำให้ปุ๋ยได้แล้วนะครับสูบน้ำใส่เต็มๆแล้วก็ว่านปุ๋ยยูเรียนะครับมันค่อยสิงาม เพราะว่าตอนนี้ที่ผมท้ายเบิ่งคือผันน้ำไปลงสระอยู่ครับเต็มน่าจะเต็มแล้ว เดี๋ยวอีกจังหน่อยก็จะได้เดินทอลงมาทางปีเนาะครับอ่าสำหรับ ให้น้ำให้ปุ๋ยเพื่อรอบต่อไปนี่นะครับ เกิดใหม่ๆมันจะเป็นจังซี่นะครับสังเกตเบิ่งนะครับแพงโกลาสำหรับมือใหม่เนาะครับนี่ เปิดใหม่ๆมันก็สิหยองแหงจังซี่ล่ะอันหมายถึงว่าบ่แม่นเกิดเกิดใหม่ได้หมายถึงว่าปลูกแล้วเกิดแล้วมันจังซี่ล่ะตัดออกใหม่ๆนี่เป็นจังซี่แล้วพออีกอย่างหนึ่งพอมันขึ้นหนาตึบแล้วมันก็สิหนาขึ้นหากันเองครับบ่แม่นว่ามันต้องเป็นแบบเกิดทุกตารางนิ้วมันบ่แม่นเนี่ยครับเนี่ยตัดออกใหม่ๆมันก็จะเป็นคล้ายๆเงาไผเงามันจังซี่ล่ะเนี่ย มันจะเป็นเงา เบิ่งบรรยากาศน้ำแรงนะครับเนี่ย เงานี่พอมันเต็มหากันแล้วมันก็สิบ่เห็นดินเห็นหยังเลยครับเนี่ยเหมือนตึ๊บ ฟังคุณพี่ซ้ายนะครับแล้วตัดหญ้าไปไว้สทับที่พายงัวนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้เพิ่นมาเก็บงานให้เนาะครับหลังจากที่เฮ็ดไปตอนนั้นเนาะครับ ดินมันมีเหลืออยู่โน่นหนึ่งเพิ่นมาเก็บงานไปประมาณสี่สิบรถนะครับ นะครับนี่ครับโอ้แป๊บเดียวขึ้นรถเรียบร้อยแล้วครับบ่ได้มาเบิ่งถ่ายไปเบิ่งตอนแมคโครขึ้นรถนะครับ ตอนแรกขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสิไปเจ้าไม้ต่อนะครับเพิ่น ถือว่าได้ดีนะครับรถแมคโครธุรกิจดีนะครับผู้ใดมี ก่อนเหตุก่อนแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็มีเกือบสุบานแล้วครับเป็นธุรกิจที่ดีมากอ่านี่ในพื้นที่เลี้ยงวัวเขาเนี่ยครับนี่สามไร่ได้ครับพื้นที่ปล่อยปล่อยหนาแรงนะครับโอ้ยปล่อยหนาฝน พูนพ้นหมองเขานอนเว้น อันนั้นก็กองเฟืองนี่กระท่อมครับ กระท่อมแรกๆที่เขาลงทุนไปสามปีที่แล้วนะครับ วางระบบด้วยเงินเจ็ดหมื่นบาท ตอนนี้ก็หมดไปหลายแล้ว ยังไม่ได้คืนเลย ว่างหันก็ไปซื้อเสาหัวมาใหม่ เทละหาหกพัน ตอนนี้ก็ล้อลวดน้ำอีกหาพัน ซื้ออย่างเดียวครับช่วงนี้ลงทุน อ่านะครับพี่เราอันนี้นะ ถ่าย พอดีผมก็เลิกจากโรงเรียนมาก็เลยแวะมาเบิ่งนะครับเพิ่นเก็บงานให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยว หลังจากที่เพิ่นเก็บงานผมก็สิได้ปรับที่ปรับทางไว้ถ้าเตรียมตัว อ่าเฮ็ดนาเนาะครับ ว่าคันฝนลงมันสิยาก เพิ่นก็สิย้ายรถไปทางอื่นเนาะครับอันนี้ก็หาโมงกว่าๆเนาะครับ โอเคครับผมคลิปนี้สั้นๆก็ถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศ ในการลงทุนลงตลอด มีแต่ลงทุนสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ นี่ก็ เรียบร้อยแล้วเนาะครับงานเพิ่นมาเก็บงานให้เนาะครับ รถดำหาคันเนาะครับคันหนึ่งอยู่ในบ้านเนาะครับเพิ่นเอาไปเก็บแล้วหาคัน รถแมคโครเก็บงานเรียบร้อยแล้วเนาะครับของเขาที่ว่า ค้างไว้ตอนนั้น ช่วงลงทุนอย่างเดียวเนาะครับช่วงนี้ งานลงทุนครับ พื้นที่หม่องเลี้ยงงัวของเขานะครับ พื้นที่เลี้ยงวัวของเรา ที่ตรงนี้สามไร่นะครับ เก็บงานอยู่ทงนาให้เนาะครับที่ มันเหลือ ที่มันค้างเหลือ พื้นที่แปลงหญ้าของเขา ข้างหลังกับเป็นแปลงแพงโกลานะครับ แพงโกลา รอเพิ่นมาเอาวันเสาร์ เสาร์วังหันบ่ได้มา ว่าเสาร์นี่ครับเพราะว่าเตรียมแปลงมาทัน รอมานะครับนี่กระท่อม กระท่อมที่ลงทุนไปตั้งแต่สามปีที่แล้ว โดยงบลงทุนเจ็ดหมื่นบาท กับการเดินสายไฟออกมาจากในหมู่บ้าน พูนว่ามันหลังนี้เลยครับบ้าน พูน อยู่ในหมู่บ้านพูน ซื้อสายไฟซื้อ เสาจ้างคนมา เดินสายไฟเฮ็ดระบบน้ำ เดินปั๊มเดินหยัง ซื้อเสาซื้อ หัวซื้อลวดหนามลงทุนไปแล้วครับ หลาย ปานนั้นยังลงทุนบ่ทันได้พออีกอยู่ครับลงสุปี หวังว่าปีนี้เขาสิมีกำไรเนาะครับ เพราะว่าปีนี้ก็ลงทุนก่อนหนึ่งไปวังหันนี่ก็ เครื่อง TMR วันอาทิตย์วังหันก็ไปซื้อเสา หกพันกว่าบาท เสาไม้ ก็ยังบ่ทันพออีกอยู่ครับ ต้องลงทุนซื้อลวดหนามอีกห้าพันกว่าบาทอีก ก็ยังบ่ทันพอเลยครับค่อยๆเฮ็ดไปครับลงทุนไป เงินลงทุนได้มาจากเงินเดือนนะครับบ่แม่นเงินขายงัว ต้องบอกไปก่อนครับ นี่นะครับบรรยากาศ เก็บงานเรียบร้อยแล้วนะครับ เก็บงานจากไร่นาเฮาขึ้นมาก็เฮาก็สิได้มี เวลาปรับทีปรับทางเป็นไฮนาบัดที่นี่ฝนลงก็จะได้ไถกบปรับทีปรับทางให้มันเป็น ไฮนาสมบูรณ์เพราะว่าเมื่อกี้มันยังมีเหลือ ไฮนาเหลือโน้นที่ว่าอยู่ไฮนาเพิ่นเอาออกบ่ทันเบิดนะครับ นี่นะครับ รถรวมเพิ่นมีหาคันนะครับแมคโครเพิ่นมีแมคโครสองคันนะครับ เจ้านี่แหละครับที่มาขุดสระอ่าให้ผมที่ผมปลูกผักหวาน นะครับ นี่กกบักหว่าด้วยครับ ผมมาสิจงไว้แล้วก็แต่ว่ามีความคิดว่าสิปลูกกกซ้ำสาอีกอยู่ครับ ปลูกกกซ้ำสาไว้เห็นเป็นโฮมใหญ่ๆอยู่นี่นะครับอยู่ในพื้นที่ สามไร่นี่ครับ สิปลูกไว้กลางๆเลยครับปลูกซ้ำสาใหญ่ๆให้งัวไว้ถ้าอยู่ก็ใส่ใต้คม ว่าปีนี้แหละครับปีนี้นะจะได้ปลูกที่เตรียมไว้อยู่ครับ อันนั้นก็คอกฟางฟางม้วนแล้วก็ห้างหญ้า สำหรับหน้าฝน อันนั้นคือโพน ที่เฮานอนเว้นเฝ้างัว ในช่วงนี้นะครับ ครับผมกับคลิปนี้ก็ สั้นๆเนาะครับเลิกโรงเรียนมาหาโมงสิเครื่องแล้ว เพิ่นเก็บงานเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเพิ่นสิย้ายไปอีกอ่า ทงหนึ่งนะครับไปเก็บงานที่กันงานแลนดิน รายได้ดีนะครับผมเพิ่นจนรวยแล้วล่ะ เจ้าของรถแมคโครเพิ่นก็ซื้อ งัวพอพันธุ์มา ไม่นะครับแสนสี่เพิ่นก็มาเอาหญ้าน้ำผมไปนี่นะครับเดี๋ยวหญ้าน้ำผมไปปลูก แสนสี่ สีแดงงามนะครับ บริการอยู่บ้าน โนนหมิ่น บ้านหนองไฮทางบ้านหันใหญ่ ตำบลในเมืองนะครับทางนั้นโอ้ตำบลเมืองพ้นเนาะครับอ่า ติดต่อเพิ่นไปได้หรือว่าสอบถามผมมาได้เนาะครับผมก็แนะนำให้ได้ครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ ส่ำนี้ก่อนเนาะครับผมสวัสดีครับ